วันนี้อยู่กับเซลอันเช่นเคยที่นี่จาก เอ็น เค Car Center เรามีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอต้อนรับวันวาเลนไทน์ต้อนรับเดือนแห่งความรักรถเราผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน กว่าบาทเองลูกค้าโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดนะบอกเลยว่าใครอยากได้ใครอยากโดนฮะต้องติดตามแล้วเราพาไปดู Let's go เซลอันขอนำเสนอคันนี้เลยเจ้า แอล ที สองพันสิบเจ็ด คันนี้สีเทาเดิมจากโรงงานบอกเลยว่าคันนี้ฮะ แต่งเต็มแต่งแต่งแน่นจัดแปดดิฟฟงดิฟฟี่ใช้ได้หมดฮะบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองฮะในระยะโปรโมชั่นของเรานะฮะบอกเลยว่าใครอยากได้ใครอยากโดนฮะต้องรีบเข้ามานะบอกเลยว่า สวยงามหยดย้อยจริงๆลูกค้าใครได้ไปนะฮะบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนไปเดี๋ยวเราพาไปดูภายในแล้วฟังเสียงกัน let's go โยมาเรามาดูภายในกันบอกเลยว่าคันนี้นะฮะ ภายในทุกอย่างเดิมๆนะฮะมีแต่งซิ่งเพื่อก็จะพวกดิฟฟี่นะฮะแล้วพวกเกวัดบูทนะบอกเลยว่าใช้ได้ทุกบูทนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะฮะใครอยากได้แต่งซิ่งแต่งหล่อบอกเลยว่า เซลล์หันแนะนำคันนี้เลยกับตัว แอล ที สีเทาคันนี้นะฮะผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าผ่อนได้จริงไม่ได้จกตาลูกค้าบอกเลยว่าใครอยากได้ใครอยากโดนต้องจัดแล้วคันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะอ่าเดี๋ยวเราพาดูนะฮะภายในนะบอกว่าภายในเดิมมากครับผมอ่าดูนะครับผมหน้าจอนี่ touch screen นะครับผม touch screen ต่อเชื่อมบลูทูธได้เลยนะครับผมอ่ามาดูเลขไมล์คันนี้ฮะเลขไมล์เพียง ห้าหมื่น เท่านั้นเองลูกค้าใครอยากได้ใครอยากโดนต้องจัดแล้วบอกเลยว่าคันนี้สวยสุดแล้วณตอนนี้ฮะกับราคาผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาทในราคาเริ่มต้นเท่านั้นลูกค้าเครดิตดีรับไปเลยฟรีดาวน์ออกรถสูงบาทผ่อนหกเดือนแรกแค่ สามพัน ไม่ได้จกตาอยากได้จริงเข้ามาจัดลูกค้าบอกเลยว่าสวยงามมากๆฮะอ่าเอามาดูหัวเกียร์นะครับหัวเกียร์หกเกียร์เรียบร้อยแล้วลูกค้าคันนี้เป็นหกเกียร์นะครับลูกค้าขับได้ยาวๆเลยฮะ มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันบอกเลยว่าคันนี้นะเสียงเดิมท่อแต่งบอกเลยว่าสวยงามมากๆ มาเมื่อกี้เราไปฟังเสียงกันแล้วบอกเลยว่ารถเสียงแน่นมากเปลี่ยนท่อใส่ดิฟฟี่มาแต่บอกเลยว่าคันนี้ยังไม่ได้จูนยังไม่ได้ map มานะลูกค้าใครอยากได้ตามสเต็ปใครจัดกันเองได้เลยแต่คันนี้เราใส่ดิฟฟี่นะฮะตัววัด boost นะฮะเปลี่ยนท่อซิ่งให้เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากๆผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน เท่านั้นเองลูกค้าใครอยากได้โปรโมชั่นนี้จัดมาแห่งเดือนแห่งความรักเราจัดให้เต็มแน่นอนใครอยากได้รถนะฮะติดต่อเซลล์ได้เลยนะฮะอยู่ที่ เอ็น เค Car Center ของเรานะฮะเพจมีนะฮะลิงก์มีตามได้เลยนะฮะบอกเลยว่าอยู่กับเซลล์อันได้รถแน่นอนครับ